สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน วันนี้ก็ เรามาสรุปนะครับ ผลประกอบการนะครับหุ้นที่ได้นำเสนอไปในช่องปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้3ตัวนะครับ ที่ผมนำเสนอในเพจนะครับแอปสีฟ้าด้วยนะครับเพจปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ ซึ่งช่วงนั้นก็มีการ นับถอยหลังด้วยนะครับกิจกรรมลุ้นหุ้นทำกำไรนะครับ อันนี้ก็หุ้นที่ได้นำเสนอไปใน EP ที่ 560 นะครับ 560 ก็คือ U นะครับ EC นะครับหุ้นตัวนี้ ราคาวันที่ผมนำเสนอก็คือ 70 สตางค์ต่อหุ้นนะครับผมก็แนะนำว่าควรจะซื้อนะครับ ต่ำกว่าสักไม่ควรจะเกิน 72 นะครับถ้าได้ 70 สตางค์ลงไป 69 สตางค์นะครับยิ่งดีนะครับเราเข้าซื้อถือลงทุนแบบรูปทรงพีระมิดนะครับ ถ้าราคาสูงๆเนี่ยเราก็ซื้อน้อยๆหน่อยนะครับไม้แรกนะครับไม้2เราก็ซื้อเพิ่มขึ้นเยอะๆหน่อยนะครับแล้วไม้3เราก็ซื้อเยอะขึ้นนะครับไม้4เราก็ซื้อเยอะที่สุดอะไรเงี้ยนะครับบางท่านอาจจะแบ่งเป็น2ไม้อย่างนี้ก็ได้นะครับบางท่านอาจจะซื้อไม้เดียวเลยนะครับที่ราคา70 สตางค์เลยอย่างนี้ก็ได้นะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็ ความรู้ความมั่นใจในกลยุทธ์นะครับ ผมก็วางเป้าหมายกำไรไว้ที่ 10% นะครับก็คือ มองไว้นะครับโดยส่วนตัวนะครับราคานี้ก็นะครับ อยู่ที่ประมาณ77 สตางค์นี้นะครับซึ่งบวกลบก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจกำไรนะครับเท่าที่ตลาดมอบให้แล้วก็รู้สึกขอบคุณนะครับ หุ้นราคานะครับช่วงวันที่ผมนำเสนอไปนะครับผมก็นำเสนอว่าเราจะขายไม่เกินวันที่ 20 นะครับสิงหานะครับซึ่งก็ผ่าน จบภารกิจไปเรียบร้อยแล้วนะครับราคาลงไปต่ำสุดก็69 สตางค์นะครับ69 สตางค์ แล้วก็ราคาขึ้นไปสูงสุดก็76 สตางค์นะครับ76 สตางค์ถ้าใครได้ต้นทุนที่69 สตางค์เนี่ยราคาขึ้นไปที่76 สตางค์นี้ก็จะบวกอยู่นะครับบวกกำไรอยู่ประมาณ 10% นะครับ 10% แล้วถ้า นะครับใครที่ได้ต้นทุนอยู่ที่70 สตางค์เนี้ยนะครับกำไรมันก็จะลดลงนะครับก็เหลือจะประมาณสัก 8% อย่างนี้นะครับงั้นบางท่านอาจจะพึงพอใจกำไรเท่าที่ตลาดมอบให้ 5% ก็ออกเลยอย่างนี้นะครับอันนี้ก็แสดงความยินดีกับท่านที่ทำกำไรไปได้นะครับ ในส่วนของ หลักฐานนะครับเราก็ไปดูในส่วนของเว็บไซต์หน่อยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือวันที่เขานะครับประกาศจ่ายปันผลนะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ UEC เนี่ยแล้วก็หุ้น3ตัวเนี่ยมี AIT แล้วก็หุ้น TAC นะครับอันนี้ประกาศจ่ายปันผล 21 22 ที่ผ่านมาเห็นไหมครับวันนี้วันที่ 27 สิงหานะครับราคาเนี่ยอยู่ที่ 72 นะครับ ซึ่งเขานะครับประกาศจ่ายปันผล นะครับ แล้วก็ขึ้นเครื่องหมาย XD ไปวันที่ 21 สิงหานะครับ 21 สิงหาที่ผ่านมานะครับ เห็นไหมครับ 3 สตางค์ นั้นถ้าต้นทุนใครที่ 70 สตางค์หรือ 69 สตางค์เนี่ยก็คือได้ปันผลฟรีนะครับ ได้ปันผลฟรี คราวนี้มาบวกส่วนต่างนะครับ อีก 2 สตางค์ 3 สตางค์อย่างนี้นะครับ หลังจากวันที่ 21 เป็นต้นมาราคานะครับ ราคาย้อนหลังเนี่ยเราดูนะครับ เราก็จะเห็นเลยว่าอ๋อนะครับหุ้นตัวเนี้ยนะครับ หลังจาก 21 เนี่ย 21 เนี่ยขึ้น XD นะครับ เห็นไหมครับ ราคาหุ้นวิ่งขึ้นไปสูงสุดคือ 73 สตางค์ แล้วก็ช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาก็ราคาวิ่งสูงสุดก็ 72 สตางค์นะครับ วันนี้ก็ราคาปิดก็อยู่ที่ 72 สตางค์อย่างนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เรานะครับเห็นเลยว่านะครับราคาวิ่งขึ้นไปสูงสุดเนี่ยที่ 85 สตางค์วันนี้นะครับ วันเดียวเลยนะครับ แล้วถามว่าขึ้นไปที่ 85 สตางค์เนี่ยเราได้ปันผลอีก 3 สตางค์เนี่ย นะครับคิดสูงสุดเลยเนี่ยนะครับบวกขึ้นไปอีก 15 สตางค์นะครับ 15 สตางค์ แล้วถามว่าขึ้นไปสูงสุดที่ 85 สตางค์ในวันนี้นะครับบวกกับปันผลอีก 13 สตางค์อีก 3 สตางค์รวมเป็น 18 สตางค์นะครับผมคิดที่ต้นทุน 70 นะครับ 0.70 0.70 เนี่ยเราเอา 0.1 0.18 นะครับหารด้วย 0.7 นะครับคูณด้วย 100เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ากำไรนะครับจากปันผลแล้วก็ ส่วนต่างนะครับที่มันขึ้นไปที่ 85 สตางค์นะครับบางท่านได้ต้นทุนที่ 70 สตางค์หรือ 69 สตางค์อาจจะได้ขายที่ 80 สตางค์อย่างเงี้ยนะครับหรือ 77 สตางค์ตามที่ผมวางเป้าไว้อย่างเงี้ยนะครับก็เราก็จะเห็นกำไรเลยว่ามันก็จะอยู่ราวๆ8 ถึง 20% อย่างเงี้ยนะครับ8 ถึง 20% อันนี้ก็ตัวแรกก็ปิดจ็อบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่ทำกำไรได้นะครับคราวนี้ในส่วนของตัวที่2นะครับตัวต่อมานะครับอันนี้ EP ที่60 560 ใช่ไหมครับต่อมา EP ที่561นะครับ AIT นะครับ AIT เนี่ยราคาวันที่ผมนำเสนอคือ5.15 บาทนะครับผมตั้งเป้าหมายกำไรไว้ที่ 5-7% นะครับให้ขายไม่เกินวันที่ 20 สิงหานะครับเราก็ไปดูว่าวันที่ 20 สิงหาเป็นต้นไปเนี่ยลงไปนะครับ 19 18 อย่างเงี้ยนะครับราคาเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเราก็ไปดูหุ้นนะครับ AIT นะครับ วันที่ 20 ลงไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างกำไรหรือขาดทุนนะครับในส่วนของตัวนี้นะครับ เพราะวันที่ผมนำเสนอคือวันที่ 8 นะครับซึ่งราคาปิดอยู่ที่5 บาท 5.15 บาทใช่ไหมครับปรากฏว่าถ้าเราขายนะครับในช่วงวันที่ นะครับ20 ลงไปเนี่ยก็คือ 8 วันที่ 8 เนี่ยนะครับมันขึ้นไปสูงสุดก็คือ5บาท20นะครับลงไปต่ำสุดก็5บาท15นะครับวันที่ 13 ก็5บาท20นะครับหมายความว่าอย่างไรนะครับ วันสุดท้ายเลยวันที่ 20เนี่ยราคาต่ำสุดคือ 5 บาทนะครับสูงสุดคือ5บาท15ใครที่เข้าซื้อที่5บาท15หรือว่าต่ำกว่านี้ลงไปได้ยิ่งดีนะครับใครได้ต่ำกว่า5บาท15 5บาท10 5บาท5อย่างเงี้ยนะครับ ก็สรุปนะครับถ้าใครเข้าที่5บาท15นะครับก็จะขาดทุนอยู่ นะครับขาดทุนอยู่ประมาณ10 สตางค์นะครับ10 สตางค์ต่อหุ้น10 สตางค์ต่อหุ้นเราก็ลองคำนวณดูว่าตัวที่ 2 นั้น AIT เป็นอย่างไรนะครับก็ 0.1 หารด้วย 5.15 นะครับต้นทุนที่5บาท15จะขาดทุนอยู่ประมาณ 2% นะครับรวมค่าธรรมเนียมรวมค่าบล็อกเกอร์อะไรต่างๆนะครับสรุปแล้ว ตัวนี้นะครับ ไม่บรรลุเป้าหมายนะครับคูณ100 1.9% 1.94% นะครับตัวที่ 2 ก็คือขาดทุนนะครับในส่วนของหุ้น AIT นะครับแต่ถ้าใครซื้อถือลงทุนระยะยาวก็ไม่ต้องกังวลนะครับหมายความว่า นะครับถ้าถือจนถึงวันที่ 21 22 23เนี่ยเขาประกาศขึ้นเครื่องหมาย XD ไปแล้วนะครับก็อาจจะ ส่วนแรกก็คือได้รับปันผลไปนะครับประมาณ 2% กว่าๆ 2.9% นะครับแล้วก็ในส่วนของการถือลงทุนระยะยาวก็ไปลุ้นในปีนะครับปีบัญชีนะครับต่อไปนะครับ2568 อีก 6 เดือนนี่ครับเห็นไหมครับ พอขึ้น XD ไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันที่ 21 ได้รับปันผลอยู่ที่10 15นะครับ15 สตางค์สำหรับคนที่ ถือเกินวันที่ 20 นะครับผมทำเป็นไกด์ไลน์ไว้ให้ว่าเราจะออกก่อนวันที่ออกก่อนวันที่ 21 ก็คือวันที่ 20 ลงไปนะครับไม่เกินวันที่ 20 อย่างเงี้ยวันที่ 20 เป็นวันสุดท้ายอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราทำตามแผนของเราก็คือเราค่า5บาท15นะวันสุดท้ายมันลงไปนะครับมันวิ่งอยู่ที่ 5 บาทนะครับมันวิ่งอยู่ที่5บาท10อย่างเงี้ยเราทำตามแผนของเราก็คือเราออกเลยเรายอมขาดทุนนะครับเท่าที่นะครับตลาดนะครับมันเป็นไปอย่างนั้นนะครับเราก็ยอมรับการขาดทุนอยู่ที่ 1 หรือ 2% อย่างเงี้ยนะครับแต่ตัว UEC เนี่ยสวยเลยทีเดียวนะครับได้กำไรงดงาม คราวนี้เรามาดูหุ้นแท็กนะครับตัวที่ 3 ตัวที่3เนี่ยอยู่ใน EP ที่ 570 นะครับวันที่ผมนำเสนอไปนะครับราคาหุ้นเนี่ยอยู่ที่4บาท92นะครับ4บาท92ตัวเนี้ยนะครับผมวางเป้าหมายกำไรไว้ที่ 10% เหมือนกันนะครับจะขายไม่เกินนะครับวันที่ 21 สิงหา เราก็จะไปดูว่าหลังจากวันที่ผมนำเสนอไปนะครับ ถัดจากนั้นเนี่ย เราจะนับ ลงไปนะครับ เราจะนับจากเนี่ย21 ลงไปเนี่ยราคาเนี่ยมันขึ้นไปสูงสุดต่ำสุดเนี่ยมันเท่าไหร่เราจะมีกำไรหรือขาดทุนอย่างไรนะครับเราก็ไปดูนะครับในส่วนของวันที่ 21 ลงไปนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ 21 ลงไปเราตัดตรงนี้เลยนะครับ21 ลงไปแล้วผมนำเสนอเนี่ยเห็นไหมครับวันที่ 12 นะครับ12 13เนี่ยมันเป็นช่วงตอนเช้าเพื่อนๆจะเห็นเลยว่านะครับราคาที่ผมนำเสนอก็คืออยู่ในช่วง4บาท92นะครับ4บาท92ซึ่งนะครับราคาเนี่ยมันวิ่งอยู่ในกรอบสูงสุดต่ำสุดเนี่ยนะครับอยู่ที่4บาท98นะครับจนถึงสูงสุดเนี่ยนะครับ5บาท15 5บาท25ราคาวิ่งอยู่แถวนี้นะครับซึ่งถ้าเรานับจากวันที่ผมนำเสนอไปนะราคานะครับมันขึ้นไปสูงสุดคือ นะครับ5บาท25มันก็จะมีส่วนต่างอยู่ตรงนี้นะครับประมาณ33 สตางค์นะครับ33 สตางค์33 สตางค์ถ้าต้นทุนของเราอยู่ที่4บาทนะครับ90หรือ4บาท92นะครับถ้าเราเอาไปหารนะครับ4บาท92คูณด้วย100นะครับ คราวนี้เราก็จะเห็นเลยว่า นะครับกำไรส่วนต่างมันอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เราก็ลองดูนะครับ 0.33 หารด้วย 4.92 นะครับคูณด้วย100นะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันก็จะมีกำไรส่วนต่างอยู่ประมาณ 6.7% ไม่ถึง 10นะครับแต่ในโลกแห่งความเป็นจริงถ้าลงทุนจริงๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆนะครับอาจจะได้ราคาที่ประมาณเนี้ยนะครับ5บาทนะครับหรือ5บาท5สตางค์5บาท5อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะได้ที่ราคาขายที่5บาท15 5บาท10อยู่ราวนี้นะครับ5บาท15เนี่ยครับมันก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับฉะนั้นส่วนต่างตรงนี้นะครับมันก็จะมีอยู่แค่ประมาณสัก10ถึง15 สตางค์นะครับเราลองคำนวณดูว่าถ้า10 สตางค์เนี่ยเราจะมีกำไรเท่าไหร่นะครับ 0.1นะครับหารด้วย5บาทนะครับคูณด้วย100เพื่อนๆก็จะมีกำไรอยู่ประมาณ 2% นะครับ 2% อันนี้คิดจาก5บาทนะครับต้นทุน5บาทนะครับต้นทุน5บาทเนี่ยแล้วก็ขายที่5บาท10นะครับก็คือเอาแค่10สตางค์แต่ถ้า15สตางค์ได้กำไรเท่าไหร่ก็จะประมาณ 3% นะครับเพื่อนๆก็ 0.15 หาร5บาทคูณด้วย15คูณด้วย100นะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่ากำไรส่วนต่างก็จะอยู่ประมาณ 2-3% เห็นไหมครับไม่ถึง 10% แต่ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับก็เราก็ทำตามแผนของเรานะครับเราได้ราคาที่ต้นทุนเท่าไหร่นะครับเราก็ออกนะครับห้ามเกินวันที่ 21อย่างนี้อันนี้คือกลยุทธ์ที่ผมวางไว้นะครับออกแบบการวางแผนสรุปนะครับสรุป3ตัวเนี่ยนะครับ3ตัวที่ได้นำเสนอไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้แอปสีฟ้าหรือว่าทางช่อง YouTube 3 ตัวนี้นะครับ ตัว UEC เนี่ยนะครับถือว่าบวกมากที่สุดนะครับ8ถึง 25% นะครับอันนี้ก็คือยินดีกับกำไรที่เพื่อนๆทำได้ด้วยนะครับในส่วนของ AIT นะครับถ้าใครรับปันผลก็ จะนะครับได้รับปันผลประมาณ 2.94% นะครับปันผลนะครับ DIY นะครับ Dividend Yield นะครับแล้วก็จะเกิดดอดาวนะครับ จะเกิดดอดาวอย่างถ้าขายที่ นะครับวันเมื่อวานนะครับ26หรือ25เนี่ยมันขึ้นไปสูงสุดก็4บาท96 4บาท98เนี่ยก็จะขาดทุนอยู่ประมาณสัก 2% นะครับสรุปแล้วได้ปันผลมาแต่ขาดทุนนะครับประมาณสักติดลบประมาณ 2% อย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็คือในส่วนของ AIT นะครับส่วนในส่วนของหุ้นแท็ก นะครับส่วนของหุ้นแท็กถ้าเราคิดจากต้นทุนที่5บาทเพื่อนๆก็จะบวกอยู่ประมาณ 2-3% นะครับอันนี้ก็คือ สรุปให้เพื่อนๆนะครับแล้วก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามกันนะครับ ก็ใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้แอปสีฟ้าก็เข้าไปติดตามได้นะครับขอเข้า คอร์สฟรีก็มีนะครับในนั้นก็เพื่อนๆลองไปพิจารณาดูนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังขอให้เพื่อนๆรวยทรัพย์รวยปิติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นยิ่งขึ้นไปขอบคุณครับ